สวัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งจะมารีวิวชุดเพิ่ม ซี ซี ของ มีโอ ฟีโน่ นะครับ ในชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย ลูกสูบนะครับ ขนาด ห้าสิบสามจุดห้า มิลนะครับ อืม ลูกสูบนี้คือจะเขาหลบวาล์วมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปหลบเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกระโปรงเราก็จะเว้าให้เรียบร้อยนะครับ กลึงเว้าให้เรียบร้อย หลบข้อเหวี่ยงของ มีโอ ฟีโน่ เดิมๆได้เลยครับ สลักลูกสูบครับผม แหวนลูกสูบครับ บูทแปลงสลักครับผม สำหรับก้านเดิมๆของ มีโอ ฟีโน่ ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นประเก็นชุดบนครับผม มีให้ครบนะครับ ทั้งซีลวาล์วแล้วก็ซีลฝาวาล์ว ประเก็นตีนเสื้อนะครับ มีให้หมดครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เสื้อสูบครับ เป็นเสื้อสูบ มีโอ ฟีโน่ นูโว ครับ แท้ครับผม คว้านให้เรียบร้อยนะครับ สามารถประกอบแทนชุดเดิมได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ใส่แทนชุดเดิมๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรเพิ่มนะครับ คาบูเดิมไหวนะครับ ท่อเดิมก็ไหวครับผม ไปเสียค่าช่างประกอบประมาณ สองถึงสามร้อย บาทครับ แล้วแต่ช่างเขาจะคิดนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่ง EMS นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง DK อะไหล่แต่งครับผม